สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ภายใต้การบริหารงานของนางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธี ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางสาวสุจิตตาแสนเสน่ห์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อม เพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร ในระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน และประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอป่าติ้ว ณ ห้องประชุมอำเภอป่าติ้ว ที่ว่าการอำเภอป่าติ้วชั้นสอง จังหวัดยโสธร โดยมีนางวิชุดาเข็มเพชร นายอำเภอป่าติ้ว เป็นประธานในการประชุม วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ดำเนินการประชุม ครู บุคลากร สกรระดับอำเภอป่าติ้ว เพื่อวางแผนการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นางปิยนุชอุ่นใจ ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางวิชุดาเข็มเพชร นายอำเภอป่าติ้ว เป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ผ่านระบบซูม โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในการประชุม นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอป่าติ้ว ดำเนินการจัดโครงการสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มาดีปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอป่าติ้ว ร่วมทำบุญตักบาตร งานปริวาสกรรม งานปฏิบัติธรรม และถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร และผู้ร่วมปฏิบัติธรรม ณ วัดป่าหนองชุม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนางสาวเพลินจิตอินขาว ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ ศาลาการประเรียนวัดกระจายนอก ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยมีนายชัยยุทธ คองยุทธ ปลัดอำเภอป่าติ้ว เป็นประธาน วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอป่าติ้ว ดำเนินงานจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา สกล ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหารเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายประพันธ์ทองพาว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สกลยโสธร วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนางปิยนุชอุ่นใจ ตำแหน่งครู และนายนฤเบศ ลือเรื่อง ตำแหน่งครู ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน ดอกติ้วเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนป่าติ้ววิทยา จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอป่าติ้ว ร่วมแสดงความยินดีกับผอ.จำปาบุญมาก เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพไซโพสี ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ดำเนินการประชุมครูบุคลากร สกลระดับอำเภอป่าติ้ว เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประพันธ์ทองพาว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะกรรมการ ลงพื้นที่นิเทศติดตามการฝึกปฏิบัติ พัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนว และให้คำปรึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ สกลระดับอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอป่าติ้ว จัดกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีถวายราชสดุดี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ณ สกลระดับอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอป่าติ้ว ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาระบบการเรียนรู้แบบไฮบริด เพื่อเพิ่มศักยภาพและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีหญิง ทิตาพัฒน์โสมาบุตร นักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมาย ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ณ หอประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง